เผื่อใครยังไม่รู้ นางเอกช่องดังประกาศชัดๆ ไม่โสดแล้วนะ กลิ่นความรักลอยมาแต่ไกล เมื่อจู่ๆนะคะนางเอกช่องวัน เฟิร์นนพจิรา โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเล่นแคปชั่นชวนเขินว่า คนใดที่ถูกเจียว จะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ แคปชั่นก็ว่าหวานแล้วนะคะ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตตาลุกวาวคือแฮชแท็กปริศนา ซึ่งใช้เป็นแฮชแท็กแพนกวิน MN42 ที่หลายคนพากันตีความหนักมากค่ะว่า ใช่โค้ดลับถึงใครบางคนหรือเปล่า หรือเป็นการเรียกเฉพาะคนพิเศษกันแน่ ยิ่งก่อนหน้านี้นะคะ เฟิร์นแทบไม่ค่อยเปิดโหมดพูดเรื่องหัวใจแบบจริงจัง พอโพสต์นี้โผล่มานะคะ ยิ่งทำให้ดูพิเศษขึ้นไปอีกระดับค่ะ เพราะมันไม่ได้มาแบบกักๆ แต่มาแบบชัดๆ เล่นคำหวานๆ ชวนให้คนยิ้มตามเลยค่ะ